สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาทำปลาเค็มเจกันนะคะ สิ่งที่เราจะใช้ทำในวันนี้ก็คือกากถั่วเหลืองค่ะ ที่เราคั้นน้ำเต้าหู้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อจะทำ เต้าหู้นะคะ เรากรองเอากากถั่วนะคะ กากถั่วเราจะไม่ทิ้งค่ะ น้ำเราก็เอานำไปต้มเป็นน้ำเต้าหู้หรือทำเป็นเต้าหู้ ส่วนกากถั่วเราก็จะนำมาใช้ทำปลาเค็มนะคะ ตอนที่เรากรองเนี่ยเราจะบีบน้ำออกเพื่อไปทำเต้าหู้ค่ะ แล้วส่วนที่เรา เหลือจากกรองน้ำออกนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็คือส่วนนี้ค่ะที่เราจะเอาไปทำ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ กากถั่วเหลืองนะคะ เรานำมาที่ปั่นละเอียดนะคะ ที่เราปั่นแล้วกับเครื่องแล้วก็แป้งสาลีค่ะ ครึ่งทัพพีพูนๆเลยนะคะ การที่เราใส่แป้งเพื่อจะทำให้เขา ไม่แตกกระจายค่ะ เพื่อให้เขาติดกัน แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยกับเกลือตะกี้ใส่พร้อมกันแล้ว แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน เราสามารถชิมได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าใครชอบเค็มมากก็สามารถเพิ่มเกลือแล้วก็ ซีอิ๊วขาวได้เลยค่ะ คลุกแค่พอให้เข้ากันนะคะ และหลังจากนั้นเราก็นำไม้ไผ่ที่ห่อข้าวซูชินะคะ ไปพันกับพลาสติกนะคะสำหรับที่ทำอาหารเพื่อที่ว่าเวลาเราเอาวางลงเราจะได้ไม่ติด แต่ถ้าใครไม่มีไม้ไผ่แบบนี้นะคะ ให้ใช้พลาสติกแผ่นใหญ่ๆก็ได้ค่ะนำมาทำเราก็นำถั่วที่เราผสมเครื่องปรุงไว้นะคะ มาวางลงบนแผ่นไม้ไผ่นะคะ แล้วเราก็จัดทรง ใครจะเอาเป็นทรงกลมทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้เลยค่ะ แล้วก็กดลงไป อันนี้เอจะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ กดให้แน่นๆนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็วางพักไว้เลยค่ะ และหลังจากนั้นเราก็นำแผ่นสาหร่ายนะคะ เอาด้านเกลี้ยงๆไว้ข้างล่าง แล้วเอาด้านขรุขระไว้ข้างบนค่ะ แล้วเราก็จะเตรียมนำถั่วที่เราทำเป็นทรงไว้นะคะ มาวางลง แต่ก่อนที่จะวางนะคะ เราจะใช้แป้งสาลีนะคะ แล้วก็เอาน้ำผสมให้พอข้นนะคะ ค่อยๆหยอดน้ำลงไป แล้วก็คนๆให้เขาพอข้นประมาณที่เห็นตามในคลิปนี้นะคะ แล้วนำมาทาก่อน การที่เราทำอย่างนี้ก็เพื่อที่ว่าจะไม่ให้เขาหลุดออกจากกันเวลาเขาทอดนะคะ คือสาหร่ายเนี่ยก็จะติดแน่นกันในเนื้อปลาเทียมที่เราทำ ทาให้ทั่วเลยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะนำปลาเค็มเทียมที่เราทำไว้นะคะ มาวางลงแล้วก็ห่อนะคะ เวลาห่อระวังนะคะ กดให้เขาติดๆแล้วก็แน่นๆนะคะ อย่าทำหลวมนะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นทรงประมาณแบบนี้นะคะ ใครจะทำกลมก็ได้นะคะ ใครจะทำเป็นทรงผืนผ้าก็ได้ค่ะ พอหลังจากได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการหั่นค่ะ การที่เราจะหั่นนี้นะคะ มีดที่เราจะหั่นเนี่ยต้องคมมากๆเลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ตัดแบบทีเดียวแล้วขาดเลย มีดต้องคมก็ค่อยๆกดลงไปค่ะ แล้วก็เลื่อยเบาๆ ต้องให้คมนะคะ คือตัดให้ขาดทีเดียวชึบเลย นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ สูตรถั่ว ที่ให้ไปเนี่ยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ1โลพอดีค่ะ จะได้แถวหนึ่งพอดี แล้วก็อยู่ที่เราค่ะว่าเราจะตัดหนาตัดบางนะคะ เวลาตัดก็ไม่ต้องตัดหนามาก แล้วไม่ต้องตัดบางมากนะคะ เวลาตัดไม่ต้องกลัวเขาจะแตกนะคะ ถ้ามีดเราคมตัดลงไปแล้วเขาจะอยู่ตัวเลยค่ะ เขาจะไม่แตก ช่วงที่เราหั่นเนี่ยเราก็ไปตั้งกระทะรอเลยก็ได้นะคะ ตั้งกระทะน้ำมันอะรอเลย เพื่อน้ำมันเราจะได้ร้อน เนี่ยค่ะ พอหั่นออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะนำมาทอดในน้ำมันค่ะ อันนี้เปิดไฟไว้แล้วนะคะ ก็นำไปทอดไฟกลางค่ะ ไม่ต้องแรงมาก ไฟกลาง ทอด จนสีแบบเขาเปลี่ยนนะคะ แล้วเอามาชิมดูชิ้นหนึ่งก่อนก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าข้างนอกกรอบแล้วข้างในก็กรอบๆนิดนึงก็พอค่ะ แต่บางคนอาจจะชอบแบบข้างนอกกรอบแล้วข้างในจะนุ่มๆนะคะ เอจะชอบแบบให้ข้างในเขาไม่นุ่มมากค่ะ แล้วปลาเค็มนี้นะคะ เราสามารถจะทำไปทำเป็นข้าวผัดหรือทานกับข้าวต้มข้าวสวยก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกัน ขอให้มีความสุขในการเข้าครัวนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก